ครับเพื่อนๆวันนี้วินเนอร์มาปั่นจักรยานกันนะครับ น้องวินเนอร์ได้จักรยานมาใหม่ เอาเอาเบรกเบรกเบรก <laughs> อ่าไปเลยครับ อ่าปั่นเลย
ไม่ใช่ที่เราเนี่ย
เอาปั่นไปหาพี่นาสิ อ่าวินเนอร์จะปั่นไปหาพี่นานะครับ โอ้โห เอาเอามะนาวดู โอ้ปั่นได้แล้วนี่
แล้วนี่ปั่นขึ้นนี่แล้ว
โอ้ย
แล้วมันพังแล้ว
เออปั่นขึ้นแล้วมันก็ตกสิครับพี่นาวครับ ถอย
ต้องใช้มือไม่ต้องชี้
อ่าต้อง ต้องถอยก่อนไปทางนู้นก่อน เห็นไหมน้องพยายาม น้องพยายามปั่นเนี่ยน้องก็เป็นนะเห็นไหมน่ะนาวดู ได้แล้วได้แล้วทุกคนเนื้อปั่นได้แล้วครับ นี่อ่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว มองทางมองทาง เวลาเราจะปั่นเราก็มองทางลูกอ่ะพยายามอือ ไหวไหม อ่าได้เอ้ยได้ไหม มามองทางอ่ะเลี้ยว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 มาหาแม่เลี้ยวมาหาแม่ อันนี้อ่ะ โอ้ทุกคนวินเนอร์ปั่นเป็นแล้ววินเนอร์ปั่นได้แล้ว นี่อ่ะ ไปเลย โอ้โหปั่นได้แล้วครับ ใครว่าวินเนอร์ปั่นไม่ได้นะวินเนอร์ปั่นเป็นแล้วเนี่ย นัวไอ้ไหมพี่นาว อึบอึบ <laughs> อึบอึบ อ่ะอึบอึบ ปั่นเลยครับ หนึ่งสองสามอ้าวไป เออนั่นแหละ <laughs> มีความพยายามได้จักรยานมาใหม่ยังปั่นไม่เป็นจ้า นี่การน้องวินเนอร์ กำลังหัดปั่นจักรยานจ้า มาค่ะมาปั่นจักรยานกับวินเนอร์กันไหมเพื่อนๆเอาน้องวินเนอร์พยายามเอาล้อล้อหมุนติ้วแล้วล้อหมุนติ้วแล้วเอาหนึ่งสองสาม จุ๊บจุ๊บเอา ไหวไหม ไหวไหมเอาเอาแม่ช่วยอ่ะ อือ
น่าไปได้
<laughs> อ่าแม่ช่วยนะอ่ะ
ไม่น่าไปได้
อ่ะ อ่าวินเนอร์ไปได้วินเนอร์ไปได้ค่ะเพื่อนๆดูสิวินเนอร์จะปั่นให้ดูนะ ค่ะมาปั่นจักรยานกับวินเนอร์ไหมคะทุกคน